Ja, het is eigenlijk best een lange start-finish strook hier met deze bocht er allemaal bij. Maar nu gaan we dan ook echt het veld induiken. En dan is het Niels van der Putten die daar het veld induikt.
Dan zijn we daar begonnen aan de soepige aarde van Merksplas. Het is de afgelopen week wel wat droger geweest dan de week in
อร่อยไหม
wedstrijd in Nieuwe Dendermonde. Dus
Mhm.
อร่อยไหมคะ
nog redelijk goed uit.
Yeah. อร่อย yeah.
Races al eerder in deze week.
Very อร่อย
Hier een prachtige beeld ook.
Very อร่อย อร่อยมาก ๆ ครับ
En zie je hier eigenlijk hoe belangrijk het is om toch wel een beetje een goede start te hebben om in dat gedrang te komen.
Ja.
Want kom je in dat parket terecht,
Very อร่อย
eerste halve ronde extra krachten. En eigenlijk de mannen die we vooraan verwachten zijn mee. Joris Nieuwenhuis, Eli Iserbyt. Eli Iserbyt wel met beenstukken aan. Laurens Sweeck, traditiegetrouw matige start. En die gaat nog verder in de cross komen. Joris Nieuwenhuis in de post gelijk voor een schone fiets.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์ อีกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้วันเสาร์ตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกตั้งลมตั้งฝนวันเสาร์วันนี้ ตั้งลมตั้งฝนเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เย็นนะในบ้านเนี่ยเย็น ต้องใส่เสื้อให้อุ่นนะคะ พี่น้องช่วงนี้ไม่ว่าที่ไหนนะคะ พี่น้องขาเข้าฤดูหนาวช่วงนี้ ข้าวนกนากับเจ้าชายจำศีลก็นั่งอยู่นั่งคอยของกับคอยของก็มาส่งของกับพี่น้องวันนี้มาจากไอเกีย ที่เราสั่งของเอาไว้นั่นแหละสำหรับที่เข้าในห้องของข้าวนกนา ตู้ใส่เสื้อผ้าใส่สัมภาระต่างๆ สั่งใหม่ค่ะพี่น้องค่ะในห้องของข้าวนกนาสั่งใหม่หมดเลย ก็เลยคอยเขาบอกว่ามาส่งระหว่าง 11:30จนถึง บ่ายโมงครึ่งค่ะอยู่ระหว่างนั้นเราก็เลยต้องคอยค่ะพี่น้องค่ะนั่งคอย เกานกนาก็ว่าจะไปตลาดนัดกลัวว่าจะกลับมาไม่ทันก็เลยต้องนั่งคอย เดี๋ยวเวลาเขามาส่งเนี่ยคอยดูกันของเยอะค่ะตู้สองตู้ใหญ่ ๆ ที่ใส่เสื้อผ้ามันก็มาเป็นกล่องอะนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ตู้เล็กๆอีก ตู้ใหญ่ ๆ นั่นสาม ตู้เล็กๆอีกสองเป็นห้าค่ะพี่น้องขาเยอะเลย แล้วก็ต้องเดี๋ยวเวลาเขามาส่งก็ต้อง มีคนจ้างคนให้มานะ ให้มาประติดประต่อให้มันเป็นตู้นะเขาก็ส่งมามันก็มาเป็นกล่องอะนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เราก็ดูกัน เอ๊ไปหาอะไรกิน หน่อยตอนเช้าๆเนาะไม่รู้จะกินอะไรเบื่อนะบางทีนะพี่น้องนะ ฮัลโหล Good morning Good morning
Nee hoor, helemaal niet. Geen goeiemorgen.
Good morning How are you? ก็บอกพี่น้องเขาบอกว่าเขายุ่งเขายุ่งเขายุ่งมากทำงานแล้วก็ต้องมานั่งคอย ก็มาส่งของอีกเขาก็อารมณ์ไม่ค่อยดี แต่เขานั่นแล้วเลยค่ะพี่น้องเขาไปตัดผมมาเรียบร้อยเพราะ2 อาทิตย์ไปตัดผมครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง เขาก็เลยนั่งอยู่ ก็ถ่ายเขา ฮัลโหล
Nee. There is Khawnorkna. Outside in the rain. At the balcony.
ใบชะพลูค่ะพี่น้องขาไปเก็บมา ดูสิยังเยอะแยะอยู่อีก เก็บไอ้หมดตัดไอ้เกลี้ยงให้มันเหลือแต่ตอมันอยู่ในนั้น เหลือแต่รากแต่โคนมัน แล้วก็เอาเข้ามาในบ้านค่ะหน้าหนาว อันนี้ก็กินได้อีกเยอะแยะอีกค่ะพี่น้องมันก็ทนนะ ช่วงนี้อ่ะ กลางคืนก็5 องศา4 องศามันก็ไม่ตาย แต่ก็เอาเข้ามาก่อนแหละ ถั่วทอดกับพี่น้องขาไส้ถั่วทอด ตอนลูกไปเมืองไทยก็ซื้อมา อันนี้เจ้านี้เป็น เจ้า จากเชียงรายค่ะพี่น้องอร่อยมากเลยซื้อประจำเลยเวลากลับมาค่ะพี่น้อง นี้ได้ผ่านด่านมา ธรรมดาแล้วก็ไม่ให้ผ่านนะเอาเนื้อมาเนี่ย นายด่านก็จะเปิดกระเป๋าแล้วโยนทิ้งแต่บังเอิญไม่ได้เปิดกระเป๋าลูกก็เลยได้มาค่ะพี่น้องค่ะ ตู้มาส่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ที่ข้าวนอกนาบอกเมื่อเช้าว่านั่งคอยให้เขา มาส่งตู้จากไอเกีย สำหรับ ในห้องของข้าวนอกนาค่ะพี่น้องนี่ กี่กล่องนะ1 2 4 6 8 9 17 กล่องกับพี่น้องทั้งหมดดูสินี่17 กล่อง นี่ ดูสูงเกือบถึง บน เพดานกับพี่น้องค่ะจากไอเกีย นี่แหละเอาตู้ใหม่ในห้องของข้าวนอกนา ตู้เก่าก็เหมือนโมเดล ชื่อเดียวกันค่ะโมเดลเดียวกันแต่มันเป็นโมเดลใหม่มันเป็นสีขาวทั้งหมดไงครับพี่น้องข้าวนอกนาจะซื้อมาอีกอันนึงไม่ได้เพราะมัน ไม่เหมือนกันไอ้นี้มันเป็นโมเดลใหม่ แต่ก็เหมือนกันข้างในอะไรเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปดูโมเดลที่อยู่ในตู้ของข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในห้องของข้าวนอกนาตู้นั้นค่ะนี่แหละตู้นี้เลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ อันนี้มันหลายปีแล้วแต่ยังดีทุกอย่างยังสมบูรณ์ไม่พังไม่อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง แล้วมันเป็นสีดำแล้วเขาทำโมเดลใหม่นี่มันจะเป็นข้างๆนี้มันจะเป็นสีออกเทาๆแล้วตรงนี้ก็เป็นสีขาวก็เลยจะเอามาอีกตู้หนึ่งที่สีมันไม่เหมือนกันมันจะไม่สวยค่ะก็เลยตู้นี้ก็ ขายไปค่ะพี่น้องเดี๋ยว คนที่ซื้อเขาซื้อแล้วบอกว่าวันนี้จะมาเอาก็ไม่มาค่ะตู้ยังดีอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ยังสวยอยู่เลย แต่ข้าวนอกนาก็ซื้อใหม่แล้วค่ะ ถ่ายดูบรรยากาศกับพี่น้องข้าวนอกนา อยากไปในตัวเมืองจ้ะอยากไปในตัวเมืองรอตเตอร์ดัม ดูฝนตกสิพี่น้องมืดไปหมดเลยนี่อพาร์ตเมนต์ของข้าวนอกนานะคะพี่น้อง เดี๋ยวเดินไปที่ รถไฟใต้ดินกันค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยตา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 ยเย็นก็เย็นค่ะเดินออกทางหลังมุมตึกนี้ทางเล็กๆเห็นไหมคะพี่น้อง ทางลัดทางเล็กๆไปเมโทรนู้นเมโทร รถไฟเดี๋ยวมันลงไปใต้ดินค่ะ ตอนที่บ้านข้าวนอกนามันจะขึ้นมาหน่อยนึง นั่นแหละสถานีค่ะพี่น้องค่ะ สถานีรถไฟ จอดอยู่นั่นน่ะมันไปแล้วคันนี้นี่แหละใกล้ๆ200 เมตร จากบ้านข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง นั่นแหละสถานีรถไฟค่ะ ไปกันค่ะ ไปในเมือง สายฝนค่ะพี่น้องเอ้ย ดูสิคะพี่น้อง โอ้ยเปียกไปหมดเลย ตาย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  เปียก บรรยากาศตลาดนัดค่ะพี่น้องค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของไม่ได้ค่ะพี่น้องดูสิเขาเก็บร้านแล้ว ตอนนี้ก็แค่บ่าย 2 โมงจริงๆอ่ะ เก็บร้านบ่าย 4นะ เพราะว่าฝนตกดูสิคะพี่น้องฝน โอ้ตายแล้วฝน ข้าวนอกนาต้องมาในเมือง เพราะว่าอยากมาเดินดู นั่งอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ดีค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวนอกนาก็ เดี๋ยวจะเดินไปเอากาแฟค่ะพี่น้อง ไปเอากาแฟสั่งกาแฟเอาไว้ Nespresso สั่งกาแฟเอาไว้เดินไปเอากาแฟด้วยค่ะ ทุกคนก็มีร่มค่ะพี่น้องข้าวนอกนาก็มีร่ม <laughs> ดูสิคะพี่น้อง คนไม่มีเลยโหลงเหลงเลยธรรมดานี่ตลาดนัดวันเสาร์อะ ตลาดใหญ่อะมันจะแน่นค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ไม่เลยค่ะ คนน้อยเดินไปเอากาแฟก่อนที่มาเอากาแฟค่ะพี่น้องค่ะ Nespresso นั่นแหละ ร้านกาแฟมาเอากาแฟค่ะ ดูบรรยากาศในเมืองสิคะพี่น้องฝนตกเนี่ย ออกมาจากร้านกาแฟก็มาตรงนี้นี่ ร้านค้า ร้านขายเสื้อผ้าแหล่งช้อปปิ้งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ตายตายตายดูสิคะดูสิ โอ้ ไปมาตั้งวันค่ะพี่น้องค่ะ
Was van toen het echt
ไปโน่นไปนี่ข้าวนอกนาไปมาทั้งวัน
in de pleuren zat.
เช่าใจอ่ะจำศีลอยู่แต่บ้าน <laughs> ก็เหนื่อยข้าวนอกนามาถึงก็มา
Is
ทอดสเต็กอีกทำง่ายๆกับพี่น้องค่ะ
klasse, dan is het
ทอดสเต็กนั่งทานกันอีกค่ะ
voor dit
มาค่ะพี่น้องโปรส
in Merksplas, in de buurt van Hoogstraten.
Gaat niet.
Bij de Nederlandse grens. De sirenes
Ja.
gaan aan.
ต้นหาย
Nieuwenhuis als de mannen van
Ja, nou, gezondheid, ja.
klaar voor
Godverdomme.
ลืมค่ะเนี่ย
die meteen goed weg. Maar ook Van der Putten pakt daar ook meteen een mooie voorsprong. En ik denk dat dat de eerste man is die
มาค่ะพี่น้องขาทาน
Ja, en het is vechten daar
อาหารเย็นด้วยกันค่ะ
te sturen. En Joris Nieuwenhuizen laat zich de kaas niet van het brood eten.
หิวจนตัวสั่น
Brengt zich nu naar voren en gaat als eerste die eerste bocht
<laughs> กว่าจะได้กินโอ้
die nog voorbij wilde gaan.
ย
Maar nog een, ja, het is eigenlijk best een lange start-finish strook hier met deze bocht er dan wel bij. Maar nu gaan ze dan het echte veld induiken en dan is het Niels van der Putten die daar het veld induikt.
Ja.
Dan zijn we daar begonnen aan De sompige aarde van Merksplas. Het is de afgelopen week wel wat droger geweest dan de week in aanloop naar de wedstrijd in Niel en Dendermonde. Dus zou je kunnen zeggen,
Spruiten.
ligt het parcours er nog redelijk goed bij.
อืม
We weten van bij de
Spruiten.
อืม
andere races al eerder in deze week dat het toch wat lastig is.
Niet zo heel erg vies.
Hier ook prachtige beeld ook.
Nee hoor. Zo lekker toch? อร่อยก็บอกว่าอร่อยข้าวนกนาทำอาหารให้เขา เขาบอกอร่อยทุกครั้งค่ะพี่น้องค่ะ
Keitjes over moeten. Hier de man met de baard, Joris Nieuwenhuis. De man uit de buurt van Zutphen. Een echte Achterhoeker. Daar Sweek. En de rest van de mannen op de eerste startlijn met Philip Putten daar ook.
Wat is dat nou?
Als het deze week natuurlijk ook over de BK ging. En die gaat gewoon meedoen.
Beenham dit. Ham.
Geen Van Aert.
Geen steak hoor.
Misschien wel Pidcock, maar zeker deze Iserbyt.
อืม
Iserbyt die zelf aangaf dat het rondje eigenlijk er prima bij lag. Heel anders dan vorige week in Niel, toen het echt tot je enkels en ver daarboven in de blubber zat. Daar staan de lichten op rood, de kleur van de aardbeien. Het is ook de aardbeiencross.
Goed, goed. Stop maar.
ทานเสร็จแล้วก็มาดูของพี่น้อง <laughs> วันนี้ข้าวนกนาไปในเมืองมา ไปเอากาแฟมาค่ะพี่น้อง Nespresso กาแฟหมด นี่ Nespresso กาแฟ กี่กล่องอย่างนี้มีทุกนั่นเลยค่ะพี่น้องมีทุกรสชาติเลย สั่งมา14กล่องเลยทั้งหมด ไม่ต้องไปเอาอยู่บ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ดูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องมันเป็นข้างในมันเป็นแก้วแก้วอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ในเครื่องแล้วกาแฟมันก็ออกมา หลายกล่อง14กล่องกับพี่น้องวันนี้กระเป๋าใหญ่เลย <laughs> ได้กาแฟมาค่ะพี่น้องค่ะ ได้กาแฟได้อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องของลดราคาจาก30ยูโรเหลือ10ยูโรค่ะพี่น้อง <laughs> ขี้อวดขี้อวดค่ะชุดชั้นใน
Daar is
ชุดชั้นในบังเอิญมันไปตรงกับสวยนะพี่น้อง บังเอิญมันไปตรงกับไซส์ของข้าวนกนาค่ะ มันไม่ค่อยมีไซส์ แต่นี่ไซส์ของข้าวนกนา 75B มันไม่มี 75B มันมีใหญ่ไปไซส์หนึ่งแต่ก็ได้ค่ะพี่น้อง 75C ข้าวนอกนาก็เอามาสวย เห็นว่ามันสวย แล้วตัวนี้ก็นี่แหละมันมาลดสำหรับ summer ค่ะ ตามจริงอันนี้ 15 ยูโรเหลือ 4 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ summer สวยมากเลย ไม่เคยซื้อของเต็มราคาค่ะพี่น้องไม่เคยซื้อของเต็มราคา เพราะว่ามันแพงต้องประหยัดค่ะพี่น้องค่ะก็เลยซื้อลดราคานี่แหละค่ะ เรื่องอะไรไปซื้อตอนมัน 30 ยูโรมันก็มาลดอยู่แล้วนะของ S&M อะนะพี่น้องคุณภาพก็ดีนะ ก็นั้นเลยค่ะพี่น้องขาวันนี้ไปในเมืองแล้วก็กลับมาหิวตาลายทานข้าวตอนนี้ก็มา ให้พี่น้องดูว่าได้อะไรมามั่ง โอเคตอนนั้นข้าวนอกนาก็จบคลิปวันเสาร์เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่อีก เจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ